สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างตั้มโอเค เวรี้กู้ดนะครับ ก็เตียนด้านหน้าเพื่อนๆนี้นะครับ เป็น เครื่องขัดกระดาษทรายกลมนะครับ ตัวนี้เป็นขนาด ห้า นิ้วนะครับ เอ่อ ตัวนี้เป็นระบบสั่นด้วยหมุนด้วยนะครับ ก็ สวยงามครับ ของ DeWalt ตัวนี้นะครับ เป็นของ DeWalt รุ่น ดี ดับเบิลยู อี หกสี่สองสาม นะครับ ก็ สวยงามอยู่แล้วครับ เหลืองดำ สวยงามมากๆครับ ให้เพื่อนดู ก็ ตัวนี้ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ตัวนี้เป็นแบบมีสายนะครับ ไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวไร้สายนะครับ เป็นแบบมีสาย เดี๋ยวผม อ่า ตัวนี้ made in น่าเขาบอกว่า เม็กซิโกนะครับ แต่ผมกำลังหาอยู่มันอยู่ตรงไหน อืม ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเพื่อนๆดูนี่ก่อนนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ แป๊บหนึ่งครับ อ่า เพื่อนๆครับ กลับมาแล้วครับ ก็ made in Mexico นะครับ ก็ หาเจอแล้วครับ นี่ครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่ครับ นี่โอเคตรงนี้ ผมก็สายตาไม่ค่อยจะดีนะครับ นี่ครับ made in Mexico เนี่ย เห็นไหมครับ อ่า ด้านนี้เป็น serial number นะครับ อ่า ก็ นี่ครับ ใช้ไฟ <coughs> ขออภัยครับ ใช้ไฟอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ ถึง สองร้อยสี่สิบ โวลต์นะครับ ก็เนี่ย ห้าสิบ ถึง หกสิบ เฮิรตซ์ สองร้อยแปดสิบ วัตต์ รอบอยู่ที่ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน รอบครับต่อนาที ใช้กระดาษทรายขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตรครับ หรือขนาด ห้า นิ้วครับ ก็ รูปลักษณ์ภายนอกครับ ดูครับ สวยงามอยู่แล้วครับ ของ DeWalt ไม่แพ้เพื่อนครับ เรื่องความคงทนก็ไม่แพ้เพื่อนนะครับ ก็รับประกัน สาม ปีครับ รับประกัน สาม ปีนะครับผม อะไรครับ หลานมาครับ ก็ด้านบนนี่ครับเป็นสีดำนี่เป็นสีดำนี่คือยางเลยนะครับเป็นยางสีดำ สีเหลืองนี่เป็น เป็นพลาสติกนะครับ นี่ช่อง ดูดลมนะครับระบายออกทางนี้ อันนี้เป็น ตัวเร่ง ความเร็วรอบ นะครับ ก็หลังจากนั้นด้านนี้ก็ <coughs> ด้านนี้ไม่มีอะไรครับว่า ประแจก็เป็นประแจดาวนะครับ signature ของ DeWalt เขาเลยนะครับ ก็ นี่ครับถุงดักฝุ่น สวยงามมากครับท้ายเป็นสปริงครับ ก็หมุนคลิกมานี้ครับทางซ้ายปล็อกนึงก็หลุดแล้วครับเนี่ยเพื่อนๆจับตรงนี้ครับหน้าหมุนคลิกเนี่ยดึงได้เลยครับ ก็ เลอะๆแล้วครับเพราะว่าผม ใช้งานแล้วครับใช้งานได้สองสามครั้งแล้ว ตัวนี้ซื้อมาช่วงปลายปีที่แล้วนะครับก็ราคาอยู่ที่ พันเก้าร้อยกว่าบาทนะครับไม่ถึงสองพันครับ แต่ว่า ช่วงนี้นะครับช่วงวันที่หกเดือนหกนี่ เหลืออยู่ประมาณพันเจ็ดร้อยกว่าบาทนะครับ เหลือถ้ามีเพื่อนๆมี มีกิฟต์มีอะไรนะมีโค้ดมีอะไรของเขาก็เหลือประมาณพันหกร้อยกว่าบาทนะครับรีบๆซื้อนะครับทาง Lazada เลย ผมดูใน Lazada นะครับ ก็ Shopee ไม่ไม่ทราบเท่าไหร่แต่ผมดูมาจาก Lazada ด้านหน้าเป็นสวิตช์นะครับด้านหน้าเป็นสวิตช์ ก็เลขหนึ่งนี่หมายถึงว่าเปิดเครื่องครับเลขศูนย์ก็หมายถึงว่าปิด ก็จำง่ายๆครับศูนย์ก็คือปิดหนึ่งก็คือ เปิดเครื่องโอเคครับ เป็นสวิตช์ยางนะครับน่าจะกันน้ำ กันน้ำกันฝุ่นกันอะไรพวกนี้แล้วครับ ก็ นี่เป็น ตีนตุ๊กแกนะครับ ผมเรียกว่าตีนตุ๊กแกเพื่อนๆเรียกอะไรผมไม่ทราบนะครับแต่ผมเรียกตีนตุ๊กแกนะครับถ้าผิดพลาดอะไรก็ขออภัยด้วยครับก็มีรูดูดฝุ่นอยู่แปดรูนะครับ กระดาษทรายต้องใช้กระดาษทรายขนาดห้านิ้วนะครับแล้วก็แบบมีรูครับ ใช้แบบไม่มีรูก็ได้ครับจะมาตัดแบบนี้แต่ว่า ต้องให้เป็น ข้างหลังต้องเป็น เป็นคล้ายๆผ้ากึ่งผ้ากำมะหยี่แบบนี้นะครับก็ เพื่อเขาจะได้แปะกับ นี่ครับ ตีนตุ๊กแกหรือขาตั๊กแตนหรือว่าอะไรแล้วเพื่อนเรียกก็ เนี่ยครับ ก็แปะให้ให้ตรงกับรูนะครับเนี่ยรูแปะให้ตรงกับรูเขาจะได้ดูดฝุ่น ก็ ใช้แบบไม่มีรูก็ได้ครับมาตัดเองแต่ว่าฝุ่นมันก็คลุ้งหน่อยเท่านั้นเองไม่มีอะไรมากครับ นะครับก็ ผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าเกิดพูดเร็วไปหรือว่าอะไรไป ก็ต้องขออภัยด้วยครับพูดติดเนี่ยพยายามพูดให้ทำให้ดีที่สุดแล้วครับก็พยายามพูดให้ช้าลงครับ ก็เนี่ยครับไม่มีอะไรครับก็ทั่วๆไปแล้วครับทีนี้มาพร้อมกล่องนะครับ มาพร้อมกล่อง ก็ เขาบอก made in Mexico นะครับเนี่ย ดี ดับเบิลยู อี หกสี่สองสาม นะครับ ในกล่อง ผมไม่ไม่ไม่เปิดแล้วครับในกล่องก็มี ใบรับประกันกับคู่มือนะครับ ก็ถ้าเป็นของแท้ก็มีอยู่สองอย่างนี้นะครับใบรับประกันกับคู่มือครับต้องมีแน่ ก็เดี๋ยวผมจะเสียบเสียบปลั๊กเปิดเครื่อง ให้เพื่อนๆฟังเสียงนะครับ แล้วก็ดูการหมุนของเขา รอบ <coughs> รอบเขาจัดไหมว่ายังไงครับผมไม่ได้ลงลึกถึงขนาดไปขัดให้นะครับวันนี้ก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับก็ ถ้าเพื่อนๆ ต้องการดู ดูรายละเอียดที่มันลึกๆกว่านี้หรือดูสมรรถนะดูประสิทธิภาพของเขาเวลาทำงานนะครับเพื่อนๆ search ดูใน YouTube ได้เลยนะครับก็มีหลายๆช่องครับที่เขารีวิวตัวนี้ตัว ดี ดับเบิลยู อี หกสี่สองสาม นะครับ หลายๆช่องครับ ก็ที่ผมเห็น เอ่อก็มีช่องนึงก็ เอ่อขอ ไม่ทราบว่าเอ่ยชื่อได้หรือเปล่าก็มีแล้วกันนะครับโอเคแล้วครับผมไม่ไม่เอ่ยชื่อดีกว่าครับเดี๋ยว เขาจะเสียหายนะครับ ก็ เพื่อนๆ search หาดูรายละเอียดได้เลยนะครับผมรีวิวแค่เผินๆนะครับรีวิวแค่ เป็นทางเลือกน้ำจิ้มให้เฉพาะดูเฉพาะ body ภายนอกนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเสียบปลั๊กสักครู่ครับ โอเคครับก็นี่สวิตช์นะครับ เพื่อนๆกดมาที่เลขหนึ่งเลยนะครับ ผมที่เลขหนึ่งนะครับก็จะติดอ่า เขาก็จะหมุนนะครับ ตอนนั้นผมเร่งมาที่เบอร์สองนะครับ เร่งความเร็วเบอร์สอง ก็เบอร์สามแล้วนะครับ เบอร์สี่ครับ เบอร์ห้าครับ เบอร์หกครับ แรงมากๆครับ ถ้าปิดเครื่องก็กดมาที่เลขศูนย์นะครับ เป็นแบบ ขัดแบบแรนดอมนะครับแบบ แบบหมุนด้วยสั่นด้วยนะครับก็ แจ๋วมากครับตัวนี้ ก็ เออเห็นผมดูที่เพื่อนๆทางรีวิวเพื่อนๆพี่ๆรีวิวทาง YouTube นะครับก็สมรรถนะค่อนข้างที่จะ เจ๋งครับบอกเลยครับเจ๋ง เอางานหนักอยู่ครับ ก็ของ DeWalt ไม่ต้องไม่ต้องสาธยายมากครับของเขาแน่นอนอยู่แล้วอึดถึกทนแน่นอนนะครับสวยด้วยครับที่สำคัญ รูปลักษณ์เขาสวยด้วย ก็โอเคครับเดี๋ยวผมเสริมหน่อยนึงครับ เออด้านนี้เป็นกระดาษทราย ที่ผมสั่งมาครับจาก Lazada เหมือนกันครับ สั่งมาใช้งานก็เป็น มันมีห้าชุดนะครับที่เขาขายอยู่ใน Lazada ก็อยู่ไม่เกินสามร้อยครับประมาณสองร้อยแปด บวกค่าขนส่งก็ จำไม่ได้ครับก็ ไม่เกินสามร้อยนะครับ ก็เนี่ยครับ ห้าชุดชุดละสิบใบนะครับก็มีใบเบอร์หกสิบมีใบเอ่อมีขอขอใบครับมีเบอร์สี่สี่สิบหกสิบ แปดสิบอ่าครับแล้วก็นี่ครับ ร้อยยี่สิบครับแล้วก็สองร้อยสี่สิบนะครับ ก็ ใช้ดีครับ ราคาไม่แพงด้วยแล้ว ตัวเครื่องใบกระดาษทรายเนี่ย หายากครับผมอยู่ที่ชุมพรนี่หายากมากครับ ก็ต้องสั่งทางออนไลน์นะครับ ก็ หมดแล้วครับไม่มีอะไรมากอ่านี่เป็นกระดาษทรายที่เขาแถมมาครับแถมมากับเครื่องเลยครับเนี่ยแต่ผมก็ยังไม่ได้ใช้ครับอันนี้ผมไม่ได้ใช้ ครับก็อ่าก็กราบขอบพระคุณนะครับที่รับชมก็มีอะไรผิดพลาดไปก็ขออภัยด้วยนะครับหรือว่าขาดตกบกพร่องตกหล่นตรงไหนไปเพื่อนๆก็ แนะนำคอมเมนต์กันได้เลยนะครับก็ขอให้สุภาพด้วยนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ ช่องช่างตั้มโอเค เวรี้กู้ด ด้วยนะครับ ก็จะเป็นพระคุณอย่างสูง แล้วก็ผิดพลาดอะไรก็ต้องขออภัย อีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่วงนี้โควิดก็ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ โอเคครับพบกันคลิปหน้าครับคลิปหน้าเป็นอะไรฝากติดตามนะครับ สวัสดีครับขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับ